สวัสดีครับ คุณครูบุคลากรทางการศึกษา ผู้บริหารเจ้าหน้าที่ ของหน่วยงานในสังกัดและในกำกับกระทรวงศึกษาธิการ ตลอดจนนักเรียนและผู้ปกครองที่รักทุกท่าน ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด กับผมพลเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ขอส่งความสุขและความปรารถนาดีมายังทุกท่าน ในโอกาสปีเก่าที่จะผ่านไป ตลอดระยะเวลา สาม เดือนที่ผ่านมา พวกเราได้ร่วมกันในการดำเนินการตามนโยบายการศึกษาเรียนดีมีความสุข และการทำงานร่วมกันภายใต้แนวคิดจับมือไว้และไปด้วยกัน กับผมและทีมงานได้ช่วยกันในการดำเนินการขับเคลื่อนตั้งคณะทำงานในการที่จะพัฒนาการศึกษาให้ดีขึ้น มันเป็นความท้าทายของพวกเราชาวกระทรวงศึกษาธิการ ตลอดจนผู้ปกครองและนักเรียน ที่เราจะต้องร่วมกันในการที่จะช่วยกันยกระดับมาตรฐานการศึกษาของเราให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น มีความเท่าเทียมกัน เพราะฉะนั้นพวกเราก็คงต้องร่วมกันในการที่จะช่วยกันถ่ายทอดความรู้ทรัพยากรต่างๆ กระจายไปให้ทั่วถึงกัน เพื่อยกระดับมาตรฐานการศึกษาของประเทศชาติเราให้ดีขึ้น เพื่อให้ลูกหลานไทยของเราทุกคนมีคุณภาพมากขึ้น เพื่อแข่งขันกับประชาคมโลกได้ ในโอกาสวาระดิถีขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด กับผมขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ได้โปรดดลบันดาลประทานพร ให้ทุกๆท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังกระทำการสิ่งใด ขอให้สำเร็จดังประสงค์ทุกประการครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ